เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล คบใครกี่คนทำไมวันวันไม่เคยว่างงานเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกดเดี๋ยวโทรเดี๋ยววางเดี๋ยวคุยเดี๋ยวกด เด้งเป็นลูกบอล กระเด้งกระดอนไปมา ไม่มีทีท่า จะหยุดที่ใครได้สักคน น้องดาจะที่เซ็นทรัลน้องรันจะที่คาฟูชมพู่จะ
1,800
อันนี้ก็ฟิล์มอุ้ยตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะอุ้ยกระเป๋าใบนี้มาใหม่เลยนะคะ
กี่บาทนะ 1,998 1,998 1,998 1,998 1,998 คิดก่อนนี่ 1,998 7 ลบ 1 4 1,300
แบงค์ช่วยคิดหรือแบงค์ทำอะไรลูก
ของไอ้หนูนี่
1,300
แล้ว88อ่ะ
ฮะ
88ด้วยเอา8ไอ้88
2,300แล้วนะ 2,300
เด้งมาหาคนนี้เด้งไปหาคนนั้น แค่ฉันหลุดมือไล่ตามเธอแทบไม่ทันเด้งไปหาคนโน้นเด้งมาหาคนนี้ เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอลชอบเด้ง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  เด้ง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  เด้ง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  เด้งได้ดังใจเพราะใจเธอเป็นลูกบอล ถอยไปให้ไกลผู้ชายเจ้าชู้จับปลาลายมือ เดี๋ยวกด เดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทร เดี๋ยวคุย เดี๋ยวกด เดี๋ยวโทร เดี๋ยววาง เดี๋ยวคุย